โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอาจารย์
ว่าคือหายแท้
มาแห้งเถอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube นะครับสาวศีขรพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับพามาที่บ้านตำดมนะครับ มาที่หลักกิโลนะครับที่ให้โชคด้วย งวดที่แล้วนะครับ ถูกมานักต่อนักแล้วนั่นท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลักกิโลอีกกิโลหนึ่งนะครับ อยู่ที่กม 19นะครับอยู่ที่อำเภอลำดวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับพาอาจารย์ป้อมมาด้วยนะครับ อาจารย์ป้อมจะมาทำพิธีขอหวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะได้ตัวไหนเอาติดตามชมกันได้เลยนะครับครับวันนี้นะครับเราจะมาดูหลักกิโลนะครับ หลักกิโลกมที่ 19นะครับ เป็น ทางหลวงชนบทนะครับ นะครับผม นี่นะครับ
อาจารย์ป้อมชี้อะไร
ว่าหลักกิโลนี้ออกทุกเลขแล้วนะครับ 3035553นะครับเมื่อ ฝนจะเริ่มมาแล้วนะครับฝนเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันเด้ออยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับแล้วเราจะได้ แนวทางกับอาจารย์ป้อมนะครับ วันนี้เดินทางมาไกลมากเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวฝนโอ้ยอาจารย์ป้อมบอกว่าไม่ต้องกลัวฝน สาธุสาธุนะ ต้องกลัวฝนเลย
เอา
เอาเลยครับ
จัดป้ายนะจวดจวดครับผม
สวดจาดผาดบึมเลยเอา พี่หันมาพี่แน่นี่โอ้คนจุดกะยานมาเท่นี่
โอ้ยหนอ
โอ้ย
จุดก็กลัวก็เสียวเสียวเหมือนกัน
เออจังสี่แหละ เอาโอ้โหเอา
เทียนของอาจารย์เลยเนาะ
โอ้มือสั่นมือสั่น ให้มันสูดก่อนเด้อ จะได้อาจารย์ จะได้อาจารย์ จะเขาไกลๆแน่ บ่ได้ยิน จะได้ครับอาจารย์ ครับ
บอกเลยตัวใดเนาะ
ได้ตัวไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ขอสามตัวเด้ออาจารย์เด้อมันจึงสิได้
เอาให้ปังๆเลยเด้อให้เขาสร้างเขาลือเด้อ
สิได้เบิดหนี้เบิดสินนะอาจารย์นะ
เอา ตัวใดเนาะ
เฮ้ย ยังไงเนาะคือสิเป็นตะเมื่อยแท้
โอ้เป็นตะมวยแท้จ้า
หน้าเนาะมันจังไดเนาะ
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอาจารย์
มันคือหายแท้
มาแห้งแต่มัน
เออตัวใดเนาะตัวใดเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะครับ
เนอะ ตรงนี้เป็นอะไร
ได้เลย
เขาให้เลขไหมอาจารย์
ไม่ให้เลย
ให้อยู่
เอาปากกาให้หน่อยครับ
ต้องไปดู
สารวัตรบอก
ต้องไปดูอายุหรือเปล่า
ให้ยกอะไรสารให้
ให้ยกสารให้ตรงนี้
ยกสารให้เขา
เขาอยาก
เขาให้เลขไหม
อยากได้สาร
ยังไม่ให้นะเนี่ยยังไม่ให้ ถ้าให้จะลำขึ้นมาแล้ว
ดูมืออาจารย์ครับ
ยังมีสารอยู่ยังมีสารอยู่
อาจารย์ป้อมไม่เคยมานะครับเหตุนี้นะครับ แต่ชี้นะครับชี้ได้นะครับ ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนาะนะครับผม
8 7อาจารย์
อาจารย์ป้อมเป็นคนสารคามนะครับท่านผู้ชมนะครับ873นะครับ873 998นะครับ โอ้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเด้อพี่น้องนะครับได้ไปแล้วนะครับได้ไปแล้วนะครับ
ตั้งศาลให้
73
873แล้วก็98นะครับ873นะครับ873แล้วก็98เด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ก็98
ตั้ง
ไปถึงก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
98นะครับ98กับ9 873แล้วก็98
98นะครับ
นะครับ
ไม่ได้บอลไป
สัมผัสได้นะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณนี้นะครับ แข็งมากๆเลยแรงมากๆเลยอาจารย์ป้อมบอกเด้อพี่น้องนะครับผม
นี่แถวนี้แหละหมด
มีจอมปลวกด้วย
เริ่มใส่
ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ว่าอาจารย์ป้อมไม่เคยมานะครับ ไม่เคยมาด้วยนะครับ อาจารย์ป้อมอยู่
873
จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องนะครับผม
ใครก็มีตะโม
บริเวณนี้นะครับ
ที่แกจดเมื่อกี้อยู่ไหนครับ
นู่นนั่น
ให้แกถือนะครับให้อาจารย์ถือ
เลขทูบเลขทูบเลขทูบ จะให้ดูเลขทูบ
ก็เป็นตา
เบิ่งเลขทูบเลขทูบ
เลขทูบเลขทูบ
ต้องถ่าย ส้ม
เลขเก้ามุนเลย
เลข9เลข8และเลขอะไร
ให้อาจารย์ถือนะครับ นี่นะครับอาจารย์ได้มาแล้วนะครับเด้ออาจารย์
873แล้วก็98นะครับ873แล้วก็98เอาพิมพ์ให้หน่อยเด้อนะครับ
อาจารย์หันมานี่นะ
873แล้ว98นะครับ
ให้เบิ่งดูเบิ่งก่อน
แล้วก็อะไร
873แล้วก็98
แล้วก็98นะครับ
873แล้วก็98นะครับเด้อ
873แล้วก็98พิมพ์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันด้วยครับ พิมพ์873แล้วก็98
ครับก็ได้ไปแล้วนะครับแนวทางของอาจารย์ป้อมนะครับ ที่หลักกิโลตำดมนะครับท่านผู้ชมนะครับหลักกิโลตำดมนะครับท่านผู้ชมเด้อพี่น้องนะครับผมนี่นะครับได้ตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ873กับ98นะครับมันสีมัวเด้อพี่น้องครับโทรศัพท์ผมเปียกน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเปียกน้ำเปียกเอเล่เลยพี่น้อง873แล้วก็98นะครับนี่
เลขทูบอะไร
873แล้วก็98เนาะ นะครับผม เอาครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องสาวสีขอพาเลาะน้ำในกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องนะครับจงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับถูกรางวัลที่1นะครับ3ตัว2ตัวท้ายนะครับ เป็นเศรษฐีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอคำว่าสวัสดีนะครับ